ปูน จึง ตะปัดวัดบ้านเจียดไงแค่มาไปตรังไปชก
สบายดีทุกคน มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลย โดนแล้วบ่ได้พบบ่าวลิดเนาะเกือบอ่า หกเจ็ดมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอ่าเวลาก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยว่างเนาะอืมเวียกตลอดก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวลิดอ่ามีบุญบุญบุญข้าวเม่ากินข้าวใหม่หั้นนะก็เลยสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดของชนเผ่ามังกรหั้นนะเป็นชนเผ่าบรูพี่น้องเอ้ยมันจะต่างในเมืองหรือบ่บุญข้าวเม่าหั้นนะพาทุกคนเบิ่งโอ้เดี๋ยวสิเบิ่งกันเนาะ ตื่นแต่เช้าเนาะตอนนี้ก็เวลาหกโมงห้าโมงครึ่งหกโมงประมาณนี้แหละอืมตื่นแต่เช้าเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยไปแม่เพิ่นก็กำลังตำข้าวเม่าทุกคนข้าวเม่าที่จะจำฮีตหั้นนะนี่บ่อนจำฮีตพี่น้องนี่นี่คือข้าวเม่านี่นะ
Chơi.
อุปกรณ์จำฮีตก็คือผ้ามีเสียมแล้วก็มีกระบอง
เพื่อนตรองไปตรังไปช่องนี่จ้าลึกทำไมล้วนทำไมจวดแปะเราบ้านคอนึกกะแตรรึบเต้นช่วยไปตรังไปสองขีดตะมะตัวชนัวเนี่ยจ้าลึกทำไมล้วนทำไมเนี่ยช่วยปันแตรไปห้าไปตรังไปช่องพอเลิกอ่างเลิกตัวตัวว่างรังไปช่องจ้องจานตูนนายยามุนคือเนี่ยโลกก็เลือดเรื่อยตาเนี่ยพูดป้าตาเนี่ยเยี่ยงแรกนุ่นตรังไปชกเล็กวันฮึกตึกหายเจี๊ยบบอกก็ตะ ไปตรังไปชกเนี่ยก็ยังตะยังเตียงตรีคุณช่วยเลยก็จ้าลึกไม่ล้วนทำไมไปตรังไปช่องช่วยมือร่วงช่วยรองได้ไปตรังไปช่องเจียงชันวันมุกกีดอกปลอยเชียงไปตรังไปช่องเนี่ยยังตะยังเตียงจ้าลึกทำไมล้วนทำไมเนอะเจจวดแปดดอกวันคอนู้นก็เจ๊ไปตรังไปชกโจชูนันปันเจ๊โจชูไปหานี่ตรังไปชกลวงยังไงอะไรยังไงเจอมือร่วงจะร้องได้ไปตรังไปช่องเนี่ยยังตะยังเตียงสีดังสีชิดเนาะ บาร์ไปปูนชึงตะปัดวัดบ้านเจียนไงแต่เมื่อปะตรังไปชก เนี่ยก็ วีวีห้องวีเนี่ยจำคำพูดมูนัวปะตรังไปช่องพูดมูเออจ้าปะตรังไปช่องเนี่ยก็จำด้วยคำพูดมูนัวปะตรังไปช่องจอยยกแปะยกเลี้ยงเออกูโยกร่วมปะตรังไปช่องเนี่ยก็ จำมวยเนี่ยก็วีวีห้องวีแห้ง ลวงยังไงเลยยังมวยบาร์ ไป ปูน ชื่อ ตะบัดวัดบ้านเจียนไงแต่เมื่อตรังไปช่องทริปนามาไร่นอยยัว ที่ก็ปล่อยเยอะเชียงปะตรังไปช่องวีตู้วีปนาย กันเคราะห์เกลียดมาวีปะตรังไปชก เนี่ยก็ตู้ปลายปนายวีเนี่ยก็วีปะตรังไปช่องตู้วัวดูจ้าชื่อดังชื่อถ้อย
ຈ້ຳບ່ອນນັ້ນແລ້ວກໍມາຈ້ຳບ່ອນນີ້ອີກ ມັນເປັນສອງບ່ອນທຸກຄົນ
ช่วยปลุกพระให้อมน้องเอ้ย ไปตรังไปช่องอาชอดช่องเอ้ยช่วยปลุกช่วยตั้นน้องไปตรังไปชก เนี่ยไปน้องปลุกตั้นช่วยเด้อช่วยปั้นใจไปห้างนี่ไปตรังไปชก เนี่ยก็รังจุตัวลุยเจาะคือตัวยั่วไปตรังไปชก นะจะแก้ให้ก็ แก้มัวสักเกียให้เออมัวเกียก็อ้อไปตรังไปช่องชื่อดังชื่อถ้อยไอ้กี้ เนี่ยยาเสียยังบน ยังมือกรอบยาที่ที่ปังร่างบุ่มไปตรังไปช่องเนี่ยชื่อรักตาเลยก็ นี่คือจ้า ลึกทำไมล้วนทำไมโดยทำไมไปตรังไปช่องชอดช่องออกช่องแอช่องจอดปุ่นจ้าไออ้อมนู้ นี่ตรังไปช่องเนี่ย ยายาใช่ยังบดจ้าลึกทำไมนี่ตรังไปจะชอบ ชื่อร่างชื่อโดย คือเนี่ยคุดสมบัติมีกี่นอกนี่ เอ้ยตรังไปชอบโดยทำไมลึกทำไมล้วนทำไมทึบเต็มช่วยไปตรังไปชอบ เนี่ยกลางแต่กล้องกลับช่วยยวดเบิร์เตียนเบิร์พระที่ดอกเปลือเยอะเชียง ไปตรังไปช่างเตียนตัวระพระตัวลุยตะโมตอนเมื่อไปตรังไปช่างเตียนชันว่าน้ำมูกเนี่ยก็กล้านมันพูดลีลีช่วยเจ้าช่วยช่วยยวดแต่ก็เรียกนาตะนาตะนาจาน้องไปตรังไปช่าง นี่เจ้าคือช่วยยวดเนี่ยจ้าลึกทำไมล้วนทำไมทริปเตียนช่วยไปตรังไปช่างเนี่ยก็กล้าเชรักมอเชล เนี่ยโอ้น่ะชื่อร่างชื่อกี้ ยามนั่นก็เจี๊ยเนี่ยนะพระได้ ใจบุญรวมตัวเราเลย ชาวตื่นมีกระร่างไปช่างเนี่ยก็มัวชั่วมัวยะมัวปีมัวตัวเนี่ยก็เต็มบอกชาลุงชาต่อไปเพียงร่างดอ จากแต่ตรึบเต็มตัวไปร่างไปช่างเกิดปากดาวบาลก้อนนักใจ ไปร่างไปช่างเนี่ยจาลึกทำไมว่าทำไมเนี่ยก็ มีกล่าวก็ยินจะก็เต็มบอกชาลุงต่อไปเพียงร่างดอชาพวกของของแต่ที่ร่างไปช่างจีร่างโทษละมาดอกนี่
Lẹ đòi mong còng mà. Nhớ. Kỳ.
อ่ะทุกคน อ่าการจำฮีตอ่ากินข้าวใหม่กะมื้อนี้ก็แล้วเนาะมื้อนี้ก็จำแต่อ่าข้าวจำแต่ข้าวเม่าหั้นนะอืมมื้ออื่นตอนเช้ามื้ออื่นเลยต้องเฮ็ดไก่เด้ประมาณห้าโตวมื้ออื่นนะมื้ออื่นเช้าอันหลักๆของชนเผ่ามังกรก็ก็คือฮีตตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นฮีตใหญ่ที่สุดที่ขาดบ่ได้นะเดือนเดือนนี้ก็สิเข้าเดือนเก้าแล้วเดือนแปดเดือนเก้าต้องมีเด้อทุกคนแต่ละปีนะขาดบ่ได้เลยคันว่าฮอดอ่าข้าวต้องจำตัวนี้ก่อนคันว่าบ่จำฮีตตัวนี้ในไร่บางเทื่อก็ไปไร่เก็บหยังบ่ได้เก็บหมากอึเป็นอ่าอิหยังอะไรอิหยังต่างๆเนาะที่ปลูกในไร่เอาบ่ได้เลยต้องจำฮีตตัวนี้ก่อนถึงเอาได้ฉะนั้นคันข้าวเกิดอะนะคันข้าวบ่ทันได้เกิดเก็บได้หมากไม้ที่ปลูกอยู่ไร่หั้นน่ะคันว่าข้าวมันเกิดแล้วก็เลยเก็บบ่ได้เลยต้องจำฮีตตัวนี้เฮ็ดฮีตก่อนก็เลยเก็บได้แนวนั้นนะอันนี้อันนี้แหละเขาว่าต้องเป็นหลักของชนเผ่ามังกรฮีตตัวนี้แหละแต่ว่าเผ่าอื่นคือสิคือสิคือกันพี่น้องเอ้ยของของลาวหั้นนะชนเผ่าอื่นก็สิเป็นแบบนี้คือกันมื้ออื่นแหละต้องฆ่าไก่แล้วก็หาโตต้องจำไก่อีกพี่น้องต้องมีสองมื้อมื้ออื่นแหละสุดท้ายอืมมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้แล้วก็ตอนเช้ามื้ออื่นเฮ็ดแต่ตอนเช้านะตอนเที่ยงไปไสก็ได้แต่ว่าตอนเช้าไปไสบ่ได้พี่น้องต้องอยู่อืมฉะนั้นก็เลยสิพาทุกคนมาชมภาพมื้ออื่นเลยเนาะ Let's go.
ນ້ຳລວກຍັງບໍ່ໄດ້ພົດຊ້ຳ ໄກ່ກະມີຫ້າໂຕ ຕອນນີ້ກະກຳລັງຕົ້ມໄກ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ຕົ້ມໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນ ແລ້ວກະຈ້ຳຮີດ ຈ້ຳຮີດ ຈ້ຳຮີດແລ້ວກະມີແຕ່ຂົ້ວກິນເລີຍ ຕົວນີ້ກະບໍ່ຕົ້ມ ເພາະວ່າມັນເຫຼືອນະ ອັນນີ້ຄືໝາກອຶເດີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ໃສ່ກັບອ່າຕົ້ມໄກ່ ບັດນີ້ກະຖ້າຕົ້ມໄກ່ສຸກກ່ອນເນາະ ແລ້ວກະຊິຖ່າຍເບິ່ງຕໍ່ວ່າຈ້ຳຮີດ ວານນີ້ກະຈ້ຳຮີດແຕ່ເຂົ້າເມົາ ມື້ນີ້ໄກ່ຫ້າໂຕ ວັນສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ອືມ ຂອງປີນະ ປີໜຶ່ງມີເທື່ອໜຶ່ງ ອືມ ມື້ນີ້ກະຕື່ນແຕ່ເຊົ້າອີກນະ ເຊົ້າກວ່າເມື່ອວານນີ້ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເຮັດໄກ່ແດ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບິ່ງແຕ່ແຕ່ເຊົ້ານະ ເພາະມັນມືດ <laughs> ອືມ ກໍເລີຍຖ່າຍຊ່ວຍໆໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ນີ້ຄືຕົກແຕ່ງ ເພາະວ່າໄກ່ສຸກແລ້ວ ຕົກແຕ່ງມັນຈະມີອ່າເຂົ້າຈ້າວ ແລ້ວກໍກະໂຕກໜຶ່ງໄກ່ສອງໂຕ ແລ້ວກໍມີຫົວສີໄຄ ຜັກຄູ ແລ້ວກໍຂີງ ເປັນຊ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮີດ เอาละทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจำเห็ดละ คือเก่า เมื่อวานนี้จำแต่เข่ามื้อนี้ก็ไก่สี่โตวก็ตกละสอง
ปันแช่ไปอ่านตรางไปช่องอยากร่างกูด้วยเนี่ยมาลำช่วยไปตรางไปชอบฉันไปเนี่ยเจาะคือเชื่อยั่วมันน่ะเพียอ้อซอบองนี่ตรางไปช่องน่ะเกี่ยวชั้นว่าน้ำมูดอ่าทุกที่ที่ช่วยคิดดอกปลาย่อเชียงไปตรางไปชอบนี่เนี่ยจ้าเทียมสบายใช่มาอีกชาช่องทอดช่องเอ้ยออกช่องแอเช้าจอดป่ารามาก็กระแจไปตรางไปช่องอย่าร่างกูด้วยใจรักหมอเช้าเนี่ยมานำช่วยเมื่อหมอซอใช้ช่วยกระกูรู้ว่าจ่าโรจานช่วยเจียงทำไมชายทำไมเอบชอบแอชอโดดไปตรังไปทอดใช่ไหมช่วยปลูกช่วยตันน้องไปตรังไปช่องอย่ารังกูด้วยใจรักหมอเช้าเดี๋ยวโก้เนี่ยไอ้นี่ช่วยกระกูรู้ว่าตรังไปช่องอาจารย์ใช่เนี่ยคุยมานำช่วยช่วยจดจ่าหาข้อไปตรังไปช่อง nhà ya xe ya bon nhà mun klok ya che đi pa rang huom này kì cha rô cha chui nhà mà làm chui phải rang phải cho cha sẽ thmai tăng thmai phải hai ở này kì chui anh rang phải cho rem cho cứ yếu à tăng ri tin cho chan phải rang phải cho đồ hai tiếng sai rồi nè on đào klong cho hộ phải rang phải cho cho cứ chưa yếu tiền san qua nó mút phải rang phải cho này hả shortช่องอัพช่องแอช่องเอ้ยช่วยปูช่วยตั้นน้องดอกจะได้ไปตราไปชอบเนี่ยแกช่วยก็เลิกอ่อนเลิกบอลก็ห้องก็
แล้วเลย
อันนี้จ้าง
ยังแต่ตัวนี้
ให้จ้าจะได้ทำไมตั้งทำไมเนี่ยไผ่แกลึกไปตรางไปช่องคีรีบ่ตัวนัวไปตรางไปช่องอะไรจ่อคือตัวยวดอันเตียงชันวันมูดไปตรางไปชอบอ่าคีดอกเปลือยเชียงดิตั้งจีนดิตั้งจอกไปตรางไปชอบนะช่วยสกรรมน้ำช่วยสกูลอันนี้เจาะคลึกเบิ่นเตียนเบิ่นพระที่ดอกเปลือยเชียงไปตรางไปช่องช่วยปังแต่เรียกเป็นชาอ่าที่เตเบิ่นเปลือตนอชลาปอกไปตรางไปชอกเหนือกล้านยามน้ำช่วยอันนี้จ่าใช่ทำไมตั้งทำไมภายลึกอันนี้จ่าโดจานช่วยจ่าโดยทำไมตรางไปช่องเสรับมาเชียวเดี๋ยวกูน่ะเจ้าว่าเมียจ้าคุณเกียบเรียกราเนี่ยตรางไปช่องนี้บ้านเรียกแก่ก้อยยี่ดอกเป Lo yo chiêngไปตรังไปช่องเที่ยงสั้นวันมูดโอ้นี่ต้องกินกินต้องจอกไปตรังไปชอบเนื้อกลานจ้าโดจานช่วยนึกให้ชอดช่องอับช่องแอช่องเอ้ยจอดแปดดาววาลก็กัดเลยไปตรังไปช่องเขระมัวเชียว
สองก็โต
ยืนดักแต่นอตาดึกเตือเบอร์ไปตรังไปชอบ ช่วยกรอกกูรูบ้าไปตรังไปช่องเนี่ยจ่าจะไหนทำไมตั้งทำไมเอ้ยช่วยจดจ่าหาข้อไปตรังไปช่องเหนือกลานจอดจุลวดตะแกรงให้กินนี่ ก่อนออกมาชะนี่ก็ลิเกะช่วยให้ตาแก่มนะมนะไปตรังไปช่องช่วยเบื่อหมอชอแสงไปตรังไปช่องกูเชื่อกว่าต้องเหนือกลาน เหนือเจาะจุช่วยยั่ว อันเรียนเชียงก็ไปตรังไปช่องเจระหมอเชียว nhà tôi cha thôi cho chua vuaไปตรังไปช่องเนี่ยกลางใช้รักมาเชียว เดี๋ยวกู เฮ้ยยามนั่นก็เจี๊ย ยามรักนี่ปิงร้องแอมเจี๊ยไอ้กับหัวเนี่ยนะ รังไปชก ชอดช่องเจอปากหลังบ้านก้อนปัจจัยไปรังไปชก nhà trẻ yang bốt này lòng mùi chua mà làmไปรังไปชกtrẻรักมัวเชียวnhà trẻ yang bốt นี่ช่วยจดชาหาข้อไปตรังหาจ้าใช่ไหมทำไมตั้งทำไมไผ่แกลึกช่วยปล่องใช่ไหมเฮ้ย เนี่ยตรังปรุงคงรังเจี๊ยไปตรังไปชอบ อะไรไปเนี่ย จุดลอกออกลูกลูกเลี้ยงเจียงกอด อันนี้มัวอาสะเกียละเกียโอนให้ตรังไปชอบหรือเลี้ยงเจียงกอดข้างโอนเลยมานำไปตรังไปชอบ เนี่ยก็ ตรังบัวล้วนช่วยกระจู่บัวบ้านี่ตรังไปชอบตัวเบื่อมัวซอเช่ ได้นี่งวดลองนี่หูดเจ้างูหูดเจ้าจุ่มเนี่ยตรังลูกองรังเกียไปตรังไปชอบ เนี่ยก็ มานอดก็เจ็ดเนี่ยจุ่มตกออกเนี่ยปรักนี่กลิ้งบ้องไปตรังไปชอบในงวดลองเลยตรังไปชอบลองหมุนชวนมานำเลย ไปตรังไปชอบชื่อรังชื่อถ้อย
ตอนนี้ก็กำลังสิแล้วแหละทุกคน
บางยางลงที่กับ รวมรวมตรังไปชอบ
การจำฮีตนะนะ
ช่วยเนี่ย
โอเค แล้วแล้วทุกคน
การนี้
ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย การจำฮีตของพ่อวันนี้ มีแต่กินได้เลยบัดนี้ นี่ อันนี้คือแต่งกินเรียบร้อย อันนี้ซั่วกับอ่าต้มใส่กับมะอึพี่น้อง มากินข้าวกินข้าว
ลอง ชื่อ
จำฮีตแล้วก็
ลองลอง
ต้องได้กิน
Đó rồi. Chạy được.
อืม
Chạy được. Ừ. Mới đó. Ừ.
ครับ
Ừ.
น้อยน้อย
ต้มไก่ต้มไก่
มาเลยที่รู้จะฮึกดีนี่ หักกระตรองนี่
อืมเอาละทุกคน อืมกินข้าวเรียบร้อยก็ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ถ้ารับชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ก็บ่มีหยังหลายพาทุกคนไปเบิ่งวิถีชีวิต การเป็นอยู่หรือ ฮีตของชนเผ่ามังกอง มันเป็นแบบใดก็เลยพาทุกคน ไปเบิ่งถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แต่ตอนนี้ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่า สบายดี
ย่า